ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ก็คงเป็นปัญหาของ นักเรียนนักศึกษาอีกเช่นเคย เธอถามว่า ดิฉันสงสัยว่าการที่พระเปิดเพลงฟังหมอลำ ทั้งเช้าเย็นกลางวันพูดเป็นเล่นไปที่ไหนอะ เป็นบาปหรือไม่โดยปกติดิฉันเป็นคนชอบทำบุญมากตั้งแต่เด็กทุกเช้าหลังจากที่อ่านหนังสือดิฉันจะเตรียม ทำกับข้าวเพื่อทำบุญดิฉันทำอย่างนี้ทุกวันตั้งแต่เด็กจนถึงม สี่ แล้วดิฉันทำบ้างไม่ทำบ้างเพราะมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้พระประพฤติปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมเช่น ถ้าวันใดที่มีชาวบ้านใส่บาตรน้อยก็จะบ่นว่าสารพัด ใครไม่ไปวัดก็จะว่าบางทีก็ไม่ ไปใส่บาตรบ้านนั้นเลย ทั้งที่เขารอใส่บาตรอยู่ บางทีถ้าพ่อแม่ไม่ใส่บาตรพระท่านก็จะเครียดถึงลูก การที่พระปฏิบัติอย่างนี้ถ้าเราทำบุญด้วยจะได้บุญหรือไม่ สงสัยมั่วแล้วฮะ คือนี่คือสภาพสังคมนะฮะท่านผู้ฟังได้โปรดสังเกตว่า ในท้องถิ่นที่ต่างจังหวัดอันนี้จากโคราชนะฮะ มันคนที่บวชก็คือคนแถวนั้นแหละ วุฒิภาวะเธอขนาดไหนการศึกษาเธอเป็นยังไงบวชมาแล้วกี่วันเนี่ยคือนี่คือไม่มีรายละเอียด พอไม่มีรายละเอียดเราก็ไปเหมาว่าพระทั้งหมดเป็นอย่างนั้นมันไม่เป็นไปไม่ได้เลยนะภาพเราเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยถ้าพระที่เป็นปกติเนี่ยแสดงว่าพระเนี่ยปกติเอามากๆก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเต็มเต็งอะไรก็ได้เอาไปบวชกันเนี่ย แล้วถามว่าทำไมจึงให้บวชอ่ะนี่คือปัญหาสังคมฮะ เพราะว่าคนเหล่านั้นต้องเป็นลูกหลานของคนใกล้วัดมรรคทายกวัด วัดของเขานะฮะพระเป็นผู้อาศัยวัด พระเป็นผู้อาศัยวัดนั้น แล้วเมื่อเขาต้องการจะบวชลูกหลานเขาเนี่ย ทางวัดก็ต้องบวชให้ มันไม่มีทางอื่นที่จะไปขัดขวางไป ห้ามปรามอะไรเขา ทีนี้คนเหล่านี้กว่าจะฝึกปรือได้แล้วอาจจะเป็นดูแล้วเนี่ยฟังแล้วเป็นการกระทำส่วนตัว คือหมายความว่าเด็กไปเห็นข้าวไปได้ยินข้าว แล้วก็สมภารเจ้าวัดนี่อาจจะยังไม่รู้เลยนะฮะว่าลูกวัดไปทำอย่างนั้นเนี่ย แล้วคนที่ชาวบ้านที่พบเห็นก็ไม่บอกไอ้อย่างนี้ต้องบอกกันนะครับ ต้องบอกกันคือชาวบ้านเองต้องมองพระโดยเมตตา ไม่ใช่ไปพลธนาไปด่าว่าไปบ่นว่าอะไรเขา เมื่อเราไม่พอใจที่จะทำบุญกับองค์ใดก็เราก็ไม่ทำนะไม่ได้แปลกอะไรอ่ะ เพราะคำว่าตักบาตรเนี่ยก็หมายความว่าเราก็ไปยืนรอตักบาตรอยู่พระมาจากไหนล่ะ ทีนี้ถ้าเป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านก็แสดงว่าก็ญาติพี่น้องแถวตรงนั้นแหละแกบวชเข้า แล้วทำไมด่าในนามพระล่ะ ก็เป็นนำเข้าไปฝึกปรือในขณะที่เป็นพระ แต่ว่าจริงๆแล้วเธอก็คือลูกชาวบ้านแถวนั้นแหละ แต่ความประพฤติปฏิบัติเราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าถ้าเธอดีไปจากข้างนอกวัดเนี่ยมันไปถึงวัดมันก็ไม่มีปัญหาหรอก ก็แสดงว่าเป็นเจอคนประเภทที่เขาเรียกว่าตัดหางปล่อยวัดเข้า แล้วเกิดไปเหมาโหลพระหมดเลยอย่างนี้ก็ปวดหมดสิ วันก่อนเนี่ยเคยตั้งข้อสังเกตให้นักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเธอถามในลักษณะนี้เหมือนกัน ถามว่าหนูอายุเท่าไหร่ เด็กนักศึกษาปีสามมหาวิทยาลัยนะฮะ แล้วพวกเธออายุเท่าไหร่ เรียนความรู้ชั้นไหนปีสาม พอเธอรู้หรือเปล่าว่าพวกพระเหล่านั้นเนี่ยบางองค์ป สี่นะฮะ บางองค์นี่ป หก แล้วก็บวชมากี่วันเนี่ยเราก็ไม่รู้ยอดนะฮะ คือพระบวชวันเดียวมันก็เป็นพระแล้ว มันก็อยู่ในเครื่องแบบของพระ ทรงผ้ากาสาวพัสแต่รู้วินัยหรือเปล่าท่านเข้าใจหรือเปล่า แล้วเอาเด็กซึ่งศีลห้าก็รักษาไม่ได้กระโจนพรวดเดียวรักษาศีลทั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วถามว่าพวกเราในห้องประชุมเนี่ยใครรักษาศีลห้าได้บ้างขอยกมือหน่อยไม่มีใครยกเลย บอกเห็นไหมพวกเธอเนี่ยเกิดมาในโลกเนี่ยรุ่นราวคราวเดียวกับท่านเหล่านั้น เธอเรียนได้สูงกว่า เธอเรียนตั้งปีสามนักศึกษาปีสามแต่ศีลห้าซึ่งเป็นศีลพื้นฐานนี่เธอรักษาไม่ได้ แล้วคนเหล่านั้นเรียนน้อยกว่าเธอ อายุก็อาจจะน้อยกว่าเธอเลยซ้ำไป ปฏิบัติศีลสองร้อยเจ็ด เดี๋ยวก็ไม่เคร่งครัดอย่างเงี้ยอย่างยกตัวอย่างเนี่ยสมมติว่าเอาแหละเธอฟังหมอลำอ่ะก็คนอีสานนะก็เด็ก เด็กลูกทุ่งแถวนั้นไงแกบวชก็ติดหมอลำอ่ะ แล้วจะให้แกเลิกเลยเหรอ มันไม่ทำได้ขนาดนั้นมันก็ปลุกเสกกันคนดีหมดแล้วในบ้านในเมืองนี่นี่คือความจริงที่คนต้องยอมรับนะฮะ และชาวบ้านที่บางทีนี่ตัวเองก็บวชมาแล้วแล้วก็สึกมาแล้ว แล้วก็มาโจมตีพระอยู่นอกวัด ถ้าแน่จริงๆทำไมไม่อยู่ให้ได้ล่ะ มันเป็นเรื่องกระบวนการของกรรมอย่างที่บอก ใครทำกรรมอะไรไว้ก็จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่พอใจท่านท่านก็บาปของท่านเองเราก็ ไปตักบาตรที่องค์อื่นไม่เห็นแปลกอะไร อันนี้เป็นอาศัยความไม่ดีของคนอื่นเป็นเครื่องมือในการทำความหยุดทำความดีของตัวเองผิดหลักที่สุดในโลกเลย คือความคิดของพุทธมีสองประเด็นนะที่ถือว่าผิดต้องรู้ไว้เลยว่าผิดหนึ่งอาศัยความชั่วของบุคคลอื่นเป็นเครื่องมือหยุดทำความดีของตัวเอง เช่นสมมติว่าเนี่ย เมื่อวันก่อนเนี่ยนั่งนั่งรถมาเมื่อ คืนวันที่ สิบหกรางวัลอาสาฬหบูชา รถมันติดก่อนจะข้ามสะพานหน้าทำเนียบ แล้วก็พอข้ามสะพานก็เห็นคนปีนกำแพง ปีนกำแพงขึ้นไปมาไม่ไม่ทันเห็นนะคนขับรถก็บอก พอสงสัยว่าทำไมรถมันติด ยังนึกว่าวันอาสาฬหบูชานะฮะ แล้วก็เป็นราษฎรนะบุกรุกสถานที่ราชการขนาดทำเนียบรัฐบาล บุกกลางคืนนะฮะ นี่คืออะไร เห็นไหมนี่คืออะไร กฎเกณฑ์ขนาดนี้ยังทำกันไม่ได้ยังรักษากันไม่ได้ แล้วก็กลายเป็นอภิสิทธิชนละเมิดกฎหมายของบ้านเมืองเป็นอภิสิทธิชนที่คนต้องเอาอกใจ บ้านเมืองอยู่ไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย เมื่อกฎหมายได้มีการละเว้นไม่ปฏิบัติ หรือกระทำย่ำยีของคนบางพวกแล้วกลายเป็นอภิสิทธิชน มันก็แบบเดียวกับพวกปฏิวัติรัฐประหารนั่นแหละเสร็จแล้วก็นิรโทษกรรมให้แก่ตัวเองอันนี้ก็ผลสุดท้ายก็เรียกร้อง จับก็ไม่ได้นะฮะทำผิดกันหมดทั้งฝูงเลยจับไม่ได้เลยผิดกฎหมายไม่ได้แต่พอคนอื่นผิดเรียกร้องให้จับ นี่คือปัญหาที่ว่าไม่ได้มองกลับเข้าหาตัวเอง แล้วพอดีมาถึง ตอนนั่งบนเครื่องบินนะนะฮะนั่งบนเครื่องบินคือมาจากจังหวัดปัตตานี ก็อ่านมีท่านผู้หนึ่งก็ล้อมกรอบ โจมตีผู้สมัครผู้ว่าคนหนึ่ง เราอ่านดูแล้วก็ขำเรารู้จักคนนี้มานานแล้วนะฮะรู้จักมาสามสิบกว่าปีแล้ว คือไม่เห็นพูดถึงใครในแง่ดีเลย นอกจากพวกของแกแล้วก็ตัวแกคนเดียวนะฮะดีไม่เคยบกพร่องเลย พูดที่ไหนด่าแม้แต่ราชวงศ์ยังด่า แล้วคนเหล่านี้แปลกหนังสือพิมพ์ชอบสัมภาษณ์ชอบเอามาออกโทรทัศน์ก็ชอบเอามาพูด หนังสือพิมพ์วิทยุก็ชอบสัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ก็ชอบเอามาลง ทำไมไม่มองตัวเองเธอมากไงเอ่ย ตัวเองมีอะไรอ่ะที่แสดงว่าไม่อคติอ่ะ ข้อเขียนคำพูดที่ไหนเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ มันก็เป็นอย่างนั้นทุกที ไม่ใช่รู้จักวันสองวันนะฮะติดตามมาตั้งตั้งเยอะแล้ว เอาขนาดว่าเขาสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชใหม่ๆเนี่ยเขียนอบรมสังฆราชมาสิบเก้าหน้า แล้วนึกว่าตัวเองเก่งมาก นี่คือคือสังคม ที่ไม่มีการตรวจสอบตัวเองแล้วก็ชอบตรวจสอบคนอื่น อันนั้นเป็นอาศัยความดีของบุคคลอื่นเป็นเครื่องมือในการทำชั่วตัวเอง เพราะแรงริษยาอย่างเดียวนะไม่ได้มีอะไรเลย ก็เมื่อเขาสมัครก็กลัวเขาจะได้ก็ลงไปสมัครแข่งกับเขาสิให้ประชาชนก็ตัดสินสิไหนว่าประชาธิปไตยล่ะ นี่คือปัญหา เพราะงั้นไอ้เรื่อง อาศัยความชั่วของบุคคลอื่นมาเป็นเครื่องมือในการทำชั่วของตัวเองนั้นผิด อาศัยความชั่วของบุคคลอื่นหยุดทำความดีของตัวเองก็ผิด อาศัยความดีของบุคคลอื่นมาระบายริษยาของตัวเองก็ผิด เห็นไหมบางทีก็ไปถึงเบียดเบียนเลย กลัวคนจะเด่นกลัวคนจะดังกลัวคนจะก้าวหน้าไปไอ้คนนี้มันเป็นแคนดิเดตกับประธานาธิบดีเห็นไหมสหรัฐอเมริกานี่ถูกฆ่า โรเบิร์ตเคนเนดีนี่ถูกฆ่าไอ้ลักษณะอย่างเงี้ย นั่นคือความเลวร้ายที่มีอยู่ในโลกมนุษย์ ไม่ได้มองที่ตัวเองหรอกว่าในขณะที่เราเอานิ้วไปชี้หน้าด่าคนอื่นเนี่ยไอ้นิ้วสามนิ้วเนี่ยมันหันเข้าหาเรานะฮะ นิ้วชี้ที่เราชี้ใส่คนอื่นเนี่ย นิ้วอีกสามนิ้วมันชี้เข้าหาเรา แต่บางทีแถมไอ้นิ้วโป้งมันหันกลับมาด้วยนะกลายเป็นสี่นิ้ว คือปัญหาเรื่อง เรื่องศาสนาเราต้องเข้าใจเรื่องกฎของกรรม ถ้าเราจะประเด็นเรื่องกฎของกรรมไม่ได้แล้วเราก็หาเรื่องเพิ่มบาปกรรมให้แก่ตัวเอง คือพระท่านต้องรับผิดชอบในตัวท่าน ก็อย่างที่เคยยกตัวอย่างให้ฟังว่าพระปตาจาราเถรีภิกษุณี ได้พูดกับคนที่มาสอบถาม ให้ท่านแก้ปัญหาในกรณีที่ลูกตายไปตั้งแต่ยังเยาว์วัย เพราะท่านมีประสบการณ์ในเรื่องนี้มันมีอยู่ชุดหนึ่งคือหลายหลายเรื่องนะฮะแต่ว่าเรื่องหนึ่งนี้ชอบใจมากท่านตอบ ท่านถามว่าคนเหล่านี้ก่อนจะมาเกิดเนี่ยเขาขออนุญาตคุณหรือเปล่า ก็ไม่ตอนไปนี่เขาลาหรือเปล่าก็ไม่ เอ๊ะแล้วคุณจะเสียใจอะไรกับคนซึ่งมาก็ไม่ได้ขออนุญาตไปก็ไม่ได้บอกลา แต่ท่านสรุปว่าเขามาด้วยกรรมของเขาเขาอยู่ในโลกนี้ด้วยกรรมของเขาก็จากไปด้วยกรรมของเขาแม้เราเองก็เป็นอย่างนั้น คือถ้าคนคิดอย่างนี้ได้นะฮะ ไอ้การที่จะไปด่าว่าคนนี้คนโน้นคนนั้น วิพากษ์วิจารณ์กัน กลายเป็นสภากาแฟแล้วเกรี้ยวกราดนะแปลกจริงๆเวลาพูดเรื่องอะไรของใครจะเกรี้ยวกราดมากเหมือนกับ คนเหล่านั้นเป็นเด็กในอะไรนะ เมื่อคนใช้นะฮะ คือเรียกสับโขกบางทีนายกรัฐมนตรีอะไรจะเรียกเข้ามาสับโขก พูดถึงลักษณะสับโขก นั่นคืออะไรฮะ เขาดีหรือไม่ดีนี่เรายังไม่รู้ แต่ว่าเรานั้นไม่ดีแล้วอ่ะ นี่คือปัญหาว่าเราเนี่ยไม่ดีแล้วจะมีการกล่าวหากันโอ้ยระบบการกล่าวหามันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่ถ้าเรากระโจนเขาร่วมวงไพบูลย์กับเขา เราก็ไม่ชัดเจนนะฮะว่าเขาทำดีหรือทำไม่ดี แต่ว่าเราด่าเขาแล้ว ก็แสดงว่าเรานี่ทำชั่วแน่นอนแล้ว เขายังไม่แน่นะเพราะยังไม่ได้ชัดเจนในข้อมูลข่าวสาร เพราะในการเสริมสร้างความคิด อย่างนี้นะฮะเราจะเห็นว่าอย่างหนูคนนี้แกซ้ำเติมตัวแกเองแกทำความดีมาตลอดจนตั้งแต่เด็กๆมาจนถึง จนถึงอะไรตั้งแต่เด็กจนถึงม สี่นะฮะม สี่เด็กม สี่ก็อายุก็ประมาณสิบห้า สิบหก นะก็ประมาณสิบห้านะฮะสิบห้า สิบหกเนี่ย จะเป็นเด็กผู้หญิงแล้วไม่หยุดทำไมอ่ะ พระรูปนั้นมันไม่ได้มีอะไรนะ ท่านก็ไปตามทางของท่านเราก็ไปตามทางของเราเรามาด้วยกรรมของเราเราอยู่ด้วยกรรมของเราเราจากไปด้วยกรรมของเราทำไมปรารภพระเพียงรูปเดียวแล้วพระดูท่าท่าทางบ้องบ้องได้ด้วยนะ มาเป็นเหตุให้หยุดทำความดี เพราะฉะนั้นความคิดของชาวพุทธเราเนี่ยต้องปรับในเรื่องตรงนี้อีกเยอะเลย ที่ไป ร่วมสัมมนาที่จังหวัดปัตตานีในวันก่อนเนี่ย กิจกรรมเขาน่าทึ่งนะฮะเพราะว่าชาวพุทธเรามีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นเอง มีคนร่วมประชุมก็เรียกว่าเป็นพันแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเกณฑ์เด็กมาเยอะนะฮะเป็นนักเรียนนักศึกษานี่เกณฑ์มาเยอะโรงเรียนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย ก็เกณฑ์มา ก็มีญาติโยมจำนวนหนึ่งก็ประมาณสัก สองสามร้อย ถึงหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับ แต่ว่าเป็นกิจกรรมที่น่าจะต้องมีความต่อเนื่อง แล้วก็เปิดโอกาสให้ถามปัญหาและมาทำความเข้าใจกัน แล้วคนตอบนั้นไม่ควรจะสารพัดนะฮะ เพราะวันนั้นสังเกตเนี่ยมัน วิทยากรไม่ใช่อาศัยหลักของพระไตรปิฎกนี่เยอะ อาศัยอัตโนมัติตัวเองแล้วก็ความเชื่อของอาจารย์ตัวเองเป็นเรื่องที่กลัวน่ากลัวที่สุดเลยเนี่ย คือพวกที่นิยมยกวาทะอาจารย์ตัวเองมาตอบ มาหักล้างและทำเฉยเมยกับพระพุทธวจนะ จนไม่ยุติโดยหลักของพระพุทธวจนะ เป็นปัญหาที่น่ากลัว เพราะงั้นถ้าต้องการมันๆมันอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าต้องการหลักการที่ถูกต้องในท่ามกลางสังคมซึ่งนับถือศาสนาอื่นอยู่ตั้งเยอะเนี่ย มันจะต้องปรับมากกว่านั้น ต้องฟังทั้งหลาย การตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี